คำว่าปฏิทินในภาษาอังกฤษครับก็คือ calendar เป็นคำที่มีที่มาจากภาษาลีลา ซึ่งนำมาจากคำพูดของชาวกรีกโบราณอีกทีหนึ่งนะครับว่า kalen ซึ่งมีความหมายในภาษาอังกฤษก็คือว่า I cry I cry ซึ่งก็คือร้องไห้นั่นแหละครับคุณผู้ชม สาเหตุที่ใช้คำนี้เพราะว่ามีที่มาว่าในสมัยโบราณเนี่ยจะมีคนคอยร้องนะฮะคอยร้องบอกชาวเมืองเพื่อบอกกล่าวเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าไม่ใช่ร้องไห้งอแงแต่อย่างใดนะครับรวมถึงประกาศ เรื่องต่างๆที่สำคัญโดยเฉพาะประกาศวันขึ้นเดือนใหม่เพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยจ่ายเงินที่ค้างค้างนะครับแต่พอต่อมาสังคมเริ่มสลับซับซ้อนมากขึ้นปฏิทินครับจึงได้ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแทนคนร้องบอกข่าวนะฮะหรือว่า I cry นั่นเองปฏิทินจึงนับได้ว่าเป็นสิ่งบอกเวลาและกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตและก็วิถีประจำวันไปในที่สุดนะครับต่อมามนุษย์ก็เริ่มได้บันทึกวันและเวลาขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรหรือที่เรียกกันว่าปฏิทินนั่นเองอันนี้คือแบบโบราณเลยนะครับแต่จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในปัจจุบันก็เชื่อกันว่าชนชาติแรกที่คิดค้นระบบการนับวันแบบปฏิทินนั่นก็คือชาวบาบิโลเนียนครับพวกเขากำหนดวันเดือนปีโดยมีการสังเกตจากระยะต่างๆของดวงจันทร์ซึ่งก็คือการสังเกตข้างขึ้นข้างแรมประมาณนั้นเอง โดยเมื่อเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะครับครบ1รอบก็จะถือเป็น1เดือนปฏิทินแบบนี้เรียกว่าปฏิทินจันทรคตินะฮะและพวกเขาก็ยังคงกำหนดให้1ปีมี12เดือนอีกด้วยนะครับ สาเหตุที่ชาวบาบิโลเนียนกำหนดให้1ปีมี12เดือนก็เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เกิดข้างขึ้นและข้างแรมครบ12รอบนะฮะฤดูกาลก็จะเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหคนโบราณนี่คือเก่งมากเหมือนกันนะเป็นคนช่างสังเกตเลยทีเดียวอาณาจักรข้างเคียงก็ได้ยอมรับเอาปฏิทินของชาวบาบิโลเนียนครับมาใช้ในอาณาจักรของตนเองเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นชาวอียิปต์โบราณครับชาวกรีกแล้วก็ชาวเซเมติกเป็นต้นครับและเมื่อมีการพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นชนชาติต่างๆที่นำเอาปฏิทินแบบบาบิโลเนียนไปใช้นั้นก็ได้มีการทำการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอนครับชาวอียิปต์โบราณที่เป็นนักพัฒนาคิดค้นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะฮะอย่างที่เราเห็นครับพีระมิดนะฮะทุกวันนี้ก็ยังคงไขปริศนากันอยู่เนาะว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงใครเป็นคนสร้างนะฮะซึ่งก็ได้พัฒนาแนวคิดเรื่องปฏิทินได้อย่างรุดหน้ามากที่สุดในชนชาติเดียวกันนะครับแต่เดิมเนี่ยชาวโรมันกำหนดให้1ปีมี355วันตามระบบจันทรคติแล้วก็ทุกๆ4ปีนะฮะที่ชื่อว่าปีอธิกาวานก็มีการเพิ่มวันเข้าไปอีก22วันเพื่อให้ตรงกับฤดูกาลหรือว่าการคำนวณแบบนี้เขาเรียกว่าสุริยคตินั่นเองจนกระทั่ง46ปีก่อนที่จะเกิดคริสตศักราชนะครับจูเลียสซีซ่าแห่งจักรวรรดิโรมันก็ได้เข้าครอบครองอียิปต์ในรัชสมัยของพระนางคลีโอพัตราก็นำเอาแนวคิดของนักดาราศาสตร์ชาวอียิปต์ที่ชื่อว่าโซซิเจเนสนะฮะมาปรับปรุงให้1ปีนั้นกลายมาเป็น365วันปฏิทินแบบนี้ก็เลยเรียกว่าปฏิทินจูเลียนซึ่งก็ใช้กันมายาวนานจนถึงปีคริสตศักราช 1582 จึงได้มีการแก้ไขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองโอ้โหย้อนกลับไปไกลเหมือนกันคุณผู้ชมครับ ดวงดาวกำเนิดปฏิทินโลกแน่นอนคนยุคโบราณเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเขาใช้ดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นเครื่องกำหนดนับวันเดือนปีเรื่องนี้ครับต้องขอขอบคุณบทสัมภาษณ์จากอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินซึ่งท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายท้องฟ้าจำลองกรุงเทพมหานครนะฮะท่านเล่าให้ฟังว่าเดิมทีเนี่ยมนุษย์ดำรงชีวิตตามสัญชาตญาณแต่เมื่อเกิดภัยธรรมชาติที่รบกวนวิถีชีวิตปกติก็ทำให้แน่นอนครับมนุษย์เนี่ยเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวมากขึ้นรวมทั้งท้องฟ้าและดวงดาวกระทั่งก็พบว่าบางครั้งเนี่ยภัยธรรมชาติมาพร้อมกับดวงดาวบางดวงบนฟ้า จึงเริ่มสนใจสิ่งที่อยู่บนฟ้าแล้วก็นำมาเทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขานะฮะซึ่งก็มีทั้งที่ตรงและก็ไม่ตรงบ้างนะครับแต่สิ่งที่ตรงตามการคาดคะเนแล้วก็เรียกได้ว่าถูกจดจำต่อเนื่องเรื่อยมา จนกระทั่งรู้การครบรอบของสิ่งที่อยู่บนฟ้าอย่างเช่นแน่นอนครับการครบรอบของดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมอย่างที่เราได้เล่ากันไปนะครับ